สวัสดีครับ พี่น้องแจ้งแล้วครับ แจ้งแล้วบรรยากาศเช้านี้นะครับ
อำลาพระจากพี่น้องครับขอบคุณทีมไลท์นะครับบ่าวภูไทยใจเกินร้อยสตูดิโอครับ พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
สรุปมือนี้ล้ำใส่
ฮะ
สรุปมือนี้ล้ำใส่
สรุปว่ามื้อนี้ล่ำอยู่ยโสนะคะ
ใบล้ำศรีสะเกษจะสู
พอดีว่าเต็มสองไว้เลยค่ะ เกตมันบอก
เออ
บ่เอ้ยอย่าแซวกันแรงสิ
ล้ำล้ำเพื่อเหมือนแรงแต่
ลำเพื่อเพื่อมือน
เออเราเสียงให้ศรีสะเกษจ้า
โอ้เหยียบกันล่ะ
ระวังหยุมกันเด้อเออยืนไหมยืนไหมไม่ยืนเนาะ
คุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ปะเลยระวังนะครับอย่าเหยียบตีนจีนนางเอกแล้วมันจะมาอะไรก่อน ขี้มูกก็ได้จะไหล ได้ได้แม่งจักตัวมือนี่นะ โอ้หลาย โอ้อันนี้อังเหมือนอังกอร์เลยพี่ พี่หน้าตลกอยู่แล้วอย่าทำเลยพี่นะขอร้องนะมือนี่ได้ล้ำไปมือนี่นะมือนี่มือนี่ได้ล้ำเพื่อให้ล้ำไป
ฮะ โอ๊ยได้ล้ำแล้วเนาะ
ตีไปไปขอหอมแก้มอันน้องกูมิ้นไป
ใส่กันล่ะ
ไปเสียคาล้ำให้เขาเด้อ
ใส่บ่
มือวานมือวานเขาบอกให้ล้ำแหมมือวาน
คือว่าเสีย
มือวานเขาให้เป็นตลกแหม
น้องโกมินอยู่ไหนนะโกมิน
โกมินมาหาแม่สิ
อุ้ยแม่ยังไงล่ะ
เอาขนาดน้องตาโตยังเป็นแม่น้องตาโตน้องก็ต้องน้องโกมินก็ต้องเป็นแม่น้องโกมินสิ
โกมิน
ว้ายไอ้ต้นมือหลังเจ้าตีเจ้าบ่ต้องให้เราล้ำเด้อขันว่าไปจังสีน่ะป้าด
อ้าวมันก็สิได้ล้ำอยู่นั่นล่ะ
เออ <laughs>
เอาไปเทียละคนเด้อ
เตี้ย
เอาบออันนี้คาโกมินนั่นทรงผู้ไทยให้ร้องเด้วัฒนธรรมอ่ะคันโกมินบ่ทรงนี่หลุยนะคะ
ปัจจุบันเนาะ เออ เออบ่บ่เขาจังหวะนะคะจะบอกให้
เออ
เพราะฉะนั้นต้องขอบ
เก่งได้อล่ะหมอลำลำข่อมจังหวัด
ต้องขอบคุณน้องโกมินนะคะบ่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าหมอลำส่วนเอาดนตรีได้ดนตรีส่วนเอาหมอลำ
แมน แมน
เฮ้ยเพิ่นตบมือไหลเฮาแล้วเลย
นักดนตรีต้องส่วนฮะ
เพิ่นตบมือไหลเฮาแล้ว
เออเพิ่นโตมือไร
เป็นไงนะครับมื้อนี้
โอ้ยมื้อมื้อนี้อันพี่น้องอุ่นหนาฟ้าข้างบักคักค่ะ
แม่นอบอุ่นอบอุ่นตอนนี้เริ่มจะหนาวแล้วหมอกลง
แบบว่าอบอุ่นหัวโอ้ยอบอุ่นหัวใจแห้ง
แม่นบ่
พี่น้องทางยโสธรมื้ออื่นนะคะ อยู่กันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
กันทรารมศรีสะเกษ
อย่าลืมมาให้กำลังใจหมอลำศิลปินภูไททีมงานทุกคนเลยแล้วก็น้องคอปเตอร์
ใช่เทศกาลงานลอยกระทงแมลง
อุ๊ยน้องน้องชมพู่เป็นยังไงบ้างอาการน้อง
น้องชมพู่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มาไหม
น้องชมพู่ดีขึ้นแล้ว
เพิ่นว่าดีขึ้นแล้วว่าท่านว่าโอ้ยแรกอาจจะมาต้องรอติดตาม
งั้นต้องต้องรอดูอาการน้องนะคะ เพราะว่าติดเชื้อใช่ไหมในปอดอะ
แม่นเพิ่นเป็น
ปอดติดเชื้อ
เพิ่นนั่นบ่สำบาย
ส่งความห่วงใยให้น้องชมพู่ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคน
อันนี้ อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นปอดบวมค่ะพี่อังกอร์
บวมจังไหนโดนหนีฟ้องน้ำค่ะค่ะ
เอาติเอาเอามันบ่เป็นปอด
ญาติว่าสันหอดถุงเท่าคุณ
บ่เป็นปอบ ติโอ้ตายแล้วเขารับเปิดเผยติ
เอาก็ยังว่าดีตัวมันได้ซ้ำนี่
ติโอ้ใครใครแน่เนาะ
อืม
ข่อยมีอีกสองคู่อยู่ข้างหลังไหม
เออ เอาเขาปิดไฟเราเด้หมอลำหนาเลยเราเด้นี่คือสิมาไทยค่ะแขกใส่ฟิลเตอร์ให้เด้อ
เอาบ่เป็นหยังดอก บ่บ่ใส่ดอก
โอ้ย
เป็นหมอลำแบบว่าจริงใจไหมหมอลำบ่ตัวคน้ไหม
โอ อันนี้โลกเพจไหนคะ
ลงเพจศิลปินผู้ไทยค่ะ อันฟ้าโอ้ยสู้ขนาดข้าแต่ยังตลกแล้ว
เออ ทำทำทาซื้อดอก
เอาทีว่าสิว่าข้าจะฝอยหลายเลยสิล่มอีหลีสู
แต่สิว่าแอดมินสนใจกันบ่ว่าสิ
โอ้ทีว่าสิว่ายางเหยียบตีนสินกันลงทางซะแล้วเนาะไปไปหาหนึ่งเขาหัวหนึ่งเขาเรื่องหัวนะ <laughs> อีหลีได้ไง
งามบ่
งามอยู่ ตอนนี้ยางตายเริ่มออกแล้ว
แต่ว่าเขาของน้ำบ่ได้เด้
ไม่นะ
ต่ำวงกลมของน้ำต้องกลมมันเสีย
เย็บ คอยหัวแล้วไปยังนางแองก็นางแองก็คืออยู่เต็นท์บ่ได้เพราะว่าคันอยู่ในเต็นท์ปุ๊บนี่ออกออกจากเต็นท์บ่ได้
แมน แมนมันมันเที่ยวต่ำก็เลยบ่กลางเต็นท์
เออ เออ
นี่แต่อยู่ใต้ต้นมะขามต้นมะขามก็ต่ำเที่ยวต่ำ
ได้ตรงตัวบักคามเด้อสู
ได้กินมะขามอย่างเอาม่วงต่อย
โอ้ติ โอ้ติบ่ได้ใส่ไม้ต่อยยากติ
แมน
โอ้ว่าดีแต่สูว้ายลูกชายเจ้าคือ
โดดเลย ตื่นแล้วเหรอลูก
คือเอาพระพระธุดงค์ตินั่นนะ
เอ้าทำไมหนูไม่ได้ขึ้นเต้ยล่ะ
หนูดึงเสื้อลงดีๆหน่อยลูก ดึงเสื้อลงดีๆหน่อยนะ
หาคืนคอปเตอร์ให้หน่อย
ฮะ
ไม่ขึ้นเต้ยลาวันเนี้ย
ก็
ร้องเพลงสองเพลงก็ผิดทั้งหมดทั้งสองเพลง
โอ้ย จะจะว่าลูกชายข่อยเด้อลูกชายข่อยแค่อ่า เป็นการทดสอบว่าคนเบิ่งสนใจบ่
หนูง่วงนอน
เต้
หนูง่วงนอน
หนูทด
ง่วง
ทดสอบความง่วงของคนดูไง จริงว่าคนดูสนใจหนูไหมเออเออ
อันเพิ่นให้ออกเต้เดี๋ยวขึ้นรถคันไหน
เป็นทุกขั้นค่ะบรรยากาศหลังละเต้ลานะครับ พี่น้อง เดินทางกันต่อนะครับอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษคืนนี้ใกล้ไกลอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ หรือว่าผู้ใดรับอะไรกับพี่น้องผู้ใดไม่ได้เข้ากลุ่มปิดฝ่าเลยครับผมหนึ่งบัตรหนึ่งกำลังใจว่ามากับทีมงานหมอลำศิลปินภูไทยนะครับร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ ผมคุณล่ะโอ้ค่าจะฟอยหลายหมูเขาเก็บของนี้แล้วล่ะหมูเขาค่าจะฟอยหลายอันหมูเขาเก็บของนี้จากเบ่ล่ะ
มันเก็บขา
โอ้มีผู้จัดการเก็บขาละเต
แม่น
โอ้อันจะเป็นนางเอกไงเนาะ
ลูกน้องหาคนพุ่น
เออพุ่นล่ะโอ
เก็บ้สวนกัน
ผู้หนึ่งถอดมงผู้หนึ่งถอดต่างหูผู้หนึ่งถอดสูทผู้หนึ่งถอดเกือบเนาะ
เออผู้หนึ่ง แม่นแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยย่างเขาเต้นในกลางแขนจั่งซี้แล้วเลยจั่งซี้น่ะ
โอ้ยว่าดีแล้วสูห
สำบายดี
อยคนเสร็จหน้าให้สักพัก
แม่น
สักพักบ่ได้ยามไปกินเขาวเองมีคนถอดแบกไปกินเขาว
อีกจักหน่อยก็ตาย
โอ้ยบ่ฝ่าวบ่ฝ่าวบ้านฝ่าวบ้านฝ่าวบ่ให้ฝ่าวเด้คุณล่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อแรงเจอกันนะครับศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับผม